สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่อง บัตเตอร์ฟลาย ฟิล์มนะครับ แมงบี้ไปซื้อไก่ย่างนะครับมาให้เจ้ามอมเจ้าเสือนะครับหมาที่บ้านนะครับ แล้วก็วันนี้ได้ไปหาซื้อหญ้าคามานะครับก็ได้เรียบร้อยแต่ว่ายังไม่ได้ไปเอา เสร็จจากให้ไก่ย่าง น้องหมาแล้วเดี๋ยวจะเอารถอีแต๊ก ออกไปเอาหญ้าคานะครับทุกคนโอเค เมื่อกี้ให้กินเยอะแล้วทุกคนลืมกดบันทึก อยู่เลยตรงนั้นละมอมมานี่เลยมานี่มา ไหน ทำไมไม่อยู่แอบๆเขาเนี่ยฮะ ต้องเท่ากัน เดี๋ยวมึงจะไม่ได้กิน ติดลบไปแล้วนะ อย่าแย่งกัน เดี๋ยวฉีกก่อน แบ่งๆกัน แล้ว เก็บไม้ทิ้งก่อน โอเคทุกคนหมดแล้วแต่ว่าตอนแรกลืมกดบันทึกวิดีโอนะแต่ไม่เป็นไรครับได้ช่วงท้าย ร้อยนะครับลูกสมุนบอกอิ่มแล้ว นะอิ่มแล้ว โอเคโอ้เจ้ามอมก็วิ่งไป ในปงในป่านะครับล้างมือ สไลด์ล้างมือนะครับ ไก่มันมีมันเยอะนะครับทุกคน เมื่อกี้ซื้อไก่ย่างมา150นะครับ150 บาท ครับ ก็แมงกะบี้นะครับ ก็ไป หาหญ้าคาได้แล้วนะครับ ก็เจ้าแรกมีอยู่30แล้วก็อีก50ก็เป็น80นะครับ แล้วก็ได้อีก30ก็เป็น110ตับแล้วนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่เราจะได้ไปซื้อหญ้าคาในวันนี้ นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันผุหมดแล้ว นะครับ ว่าหญ้าคามันหลายปีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอีกวันเนี้ยนะครับ เดี๋ยวจัดการเรื่อง ไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เทพื้น ช่วงเช้านะครับ เทพื้นนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้กำหนดการประมาณช่วงบ่ายช่วงบ่ายโมงจะได้เดินทางไปกรุงเทพนะครับ ก็ทันอยู่ครับ พรุ่งนี้ไม่มีอะไรมากครับ ผสมปูนเทพื้น ให้ได้นะครับ ส่วนผนังห้องนะครับ ไม่ยากครับ ขอให้มีพื้นไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยทำผนังใส่อีกทีหนึ่งก็จบละนะครับ ขอให้มีพื้นห้องก่อนนะครับ แต่ตอนนี้เรามาเปลี่ยนหญ้าคาเปลี่ยน ไม้ไผ่ที่มันผุนะ แล้วก็จะเอาไม้ไผ่ที่เรามีสำรองอยู่ นะครับ เอามาตัดแล้วก็เอามา นั่นใหม่นะครับ นี่ครับ เรามาซ่อมแซมก่อนทุกคน นะครับ โอเค เดี๋ยวแมงกะบี้จะขี่รถอีแต๊กไปเอาหญ้าคาที่บ้านตะเคียนงามแล้วก็บ้านหนองจิกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ